สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูล ที่เรามีจุดเริ่มต้นการสืบค้นมาจากการตั้งคำถาม แล้วเราก็ได้คำถามมาหาคำตอบจากคลิปประวัติโรงเรียน จากข้อมูลนั้น นักเรียนก็ต้องมาเรียนรู้ว่าการได้มาซึ่งข้อมูลเหล่านั้น เราได้มาได้อย่างไรค่ะ ในคลิปนี้ เราจึงต้องมาเรียนรู้ว่าหลักฐานที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลต่างๆของโรงเรียนมีอะไรบ้างค่ะ เราสามารถรวบรวมหลักฐานได้สองอย่างนะคะ หนึ่ง คือหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ และสองหลักฐานที่ไม่ใช่ตัวหนังสือค่ะ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ ที่ทำให้เราได้เรื่องราวของโรงเรียน ก็จะมาจากหนังสือประวัติโรงเรียนที่มีการบันทึกข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆของโรงเรียนไว้ หนังสือรุ่น ก็คือหนังสือที่รวบรวมข้อมูลของผู้ที่จบการศึกษาแต่ละปีค่ะหรือจะเป็นหนังสือประจำปี วารสาร หรือเอกสารที่ออกเป็นลายลักษณ์อักษรในแต่ละปีก็ใช้ได้ค่ะ นอกจากหนังสือประวัติโรงเรียน หรือหนังสือที่มีความเกี่ยวข้องกับโรงเรียนแล้ว ยังมีหนังสืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราสามารถรู้เรื่องราวของโรงเรียนได้เช่นกันค่ะนั่นก็คือหนังสือประวัติชุมชน ซึ่งจะต้องเป็นชุมชนที่โรงเรียนตั้งอยู่นะคะ หนังสือประวัติชุมชน จะมีเรื่องราวของชุมชน เหตุการณ์ต่างๆของชุมชน และอาจมีเรื่องราวของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในชุมชนด้วยค่ะ เมื่อเราได้หลักฐานจากหนังสือที่เป็นเรื่องราวผ่านตัวหนังสือจากหลายๆแห่งก็จะทำให้เราได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่ง ซึ่งเราก็ยังสามารถหาหลักฐานได้จากอีกแหล่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือหลักฐานที่ไม่ใช่ตัวหนังสือ เช่น หนึ่ง สถานที่สำคัญ ยกตัวอย่างว่า เป็นอาคารสำคัญต่างๆ ที่มีการก่อตั้งเมื่อใด วัดที่จะมีเรื่องราว
ที่จะมีเรื่องราว
เพราะในสมัยก่อนโรงเรียนมักจะเกิดคู่กันกับวัดค่ะคู่กันกับวัดค่ะ
เพราะในสมัยก่อน โรงเรียนมักจะเกิด พิพิธ
ภัณฑ์ ก็มักเก็บเรื่องราวในอดีตไว้มากมายเลยนะคะราวในอดีตไว้มากมายเลยนะคะ
พิพิธภัณฑ์ ก็มักเก็บเรื่อง
สอง สอง พวกรูปปั้นบุคคลซึ่งบางโรงเรียน จะมีรูปปั้นผู้ก่อตั้งโรงเรียน บุคคลสำคัญสำคัญในท้องถิ่น ก็ใช้เป็นหลักฐานได้เช่นกันค่ะ
สาม
ภาพถ่ายต่างๆในอดีตในอดีตก็สามารถ
ภาพถ่ายในอดีต ก็สามารถ
ทำให้เราได้เห็น
ทำให้เราได้เห็น
วัฒนธรรมในอดีต
วัฒนธรรมในอดีต
มีอะไรในภาพบ้าง
มีอะไรในภาพบ้าง
ก็สามารถนำมารวบรวมเป็นหลักฐานได้เช่นกันค่ะกันค่ะ
ก็สามารถนำมารวบรวมเป็นหลักฐานได้เช่นกัน สี่
สี่ สิ่งของเครื่องใช้ในสมัยต่างๆ
สิ่งของเครื่องใช้ในสมัยต่างๆ
ที่บางครั้งก็มีการเก็บไว้ตามวัด
ที่บางครั้งก็มีการเก็บไว้
ตามวัด ตามโรงเรียน
ตามโรงเรียน
หรือพิพิธภัณฑ์
หรือพิพิธภัณฑ์
ก็สามารถบอกเรื่องราวในอดีตได้ด้วยเช่นกันนะคะนะคะ
ก็สามารถบอกเรื่องราวในอดีตได้ด้วยเช่นกัน
สรุปนะคะ สรุปนะคะ
หลัก
ฐาน หลักฐาน
ที่ใช้รวบรวมเหตุการณ์รวบรวมเหตุการณ์ต่างๆ
ที่ใช้รวบรวม โรงเรียนของโรงเรียน
หรือเหตุการณ์อื่นๆก็มี
หรือเหตุการณ์อื่นๆ ดังนี้ค่ะ
ก็มี
ดังนี้ค่ะ เมื่อเราตั้งคำถามได้แล้ว เราก็สามารถหาคำตอบ หรือข้อมูลจากหลักฐานเหล่านี้ล่ะค่ะ และนำมาวิเคราะห์จากหลักฐานที่ได้ เราก็จะได้ข้อมูลที่เราต้องการคำตอบค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการรวบรวมหลักฐาน ซึ่งต่อเนื่องมาจากการตั้งคำถามในคลิปที่แล้วค่ะ ถ้านักเรียนต้องการอ่านทบทวน นักเรียนก็สามารถอ่านได้จากหนังสือประวัติศาสตร์เล่มนี้นะคะ แล้วพบกับครูได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ